สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ เปิดดวงปังพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนนี้ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะรับชมคลิป ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย อ่ะ เรามาดูที่ดาวย้ายในเดือนนี้กันก่อน เพราะว่าดาวย้ายในเดือนนี้ค่อนข้างเยอะและวุ่นวายกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เริ่มต้นด้วยที่ดาวพระพุธครับ ยกจากราศีเมษกลับสู่ราศีมีน เป็นการยกย้ายแบบพักองศาถอยหลังข้ามราศี เขาอยู่เมษ เขาควรจะไปพฤษภ แต่ตอนนี้เขาย้อนกลับมาที่ราศีมีนมาทับลัคนาท่าน ซึ่งก็มีทั้งเรื่องดีและไม่ดีเช่นเดียวกัน อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีมิถุนครับ สี่พฤษภาคมนะครับ ดาวพุธนะมาแป๊บเดียว หกพฤษภาย้ายกลับสู่ราศีเมษ ดาวพระอังคารยกเข้าสู่ราศีกรกฎ สิบกรกสิบพฤษภาโทษทีนะ กรกฎเลยเป็นกรกฎาเลยนะ สิบพฤษภานะครับ อาทิตย์ครับยกเข้าสู่ราศีพฤษภ สิบห้าพฤษภาคม ดาวพระเกตยกเข้าสู่ราศีสิงห์ สิบเก้าพฤษภาคม และก็ดาวศุกร์ครับเดินเร็วเห็นไหมพุธเดินช้าศุกร์เดินเร็ว มีดาวอาทิตย์นี่แหละที่เที่ยงตรงใช่ไหมเขาถึงเรียกว่าเที่ยงตรงเพราะอะไร เพราะพระอาทิตย์ตรงหัวก็คือเวลาเที่ยงนะดาวพระศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎครับ สามสิบพฤษภาคม ซึ่งตรงนี้จะยกยอดไปอยู่ที่เดือนมิถุนาเนาะ เพราะว่ากว่าจะออกฤทธิ์ออกเดชดาวศุกร์เข้ากรกฎเนี่ยเป็นตำแหน่งที่สำคัญ โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยเพียงแต่ว่ามันจะไปออกเดชแสดงตัวในช่วงเดือนมิถุนายนครับผม อ่ะ เรามาดูซิว่าพฤษภาเป็นยังไง เริ่มที่ดาวพุธกันก่อนเลย ดาวพุธโคจรกลับเข้ามาชาวลัคนาราศีมีน ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์นะ หลักทรัพย์มาถึงตัว ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิคือคู่ติดต่อเจรจาก็โคจรเข้ามาถึงตัว ฉะนั้นในคุณสมบัติของดาวพุธเนี่ยถือว่าดีครับในดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมีน เพียงแต่ว่าการที่ดาวพุธพักข้ามราศีกลับมาแบบนี้จะมีเหตุ ซึ่งจะโดนกันทุกลัคนาราศี โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีมีนหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะดาวพุธเขามาอยู่ที่บ้านของท่าน ท่านก็จะเป็นเจ้าภาพหลัก ดาวพุธพักมักมีเรื่องข่าวลือ คำพูดที่ไม่เป็นคำพูด ฉะนั้น เรื่องของการพูดจาเจรจาต่อรอง แนะนำให้ ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อน ก่อนที่จะพูด ตกปากรับคำใคร ตรงนี้ชาวลัคนาราศีมีน อันนี้ขอเน้นเลยนะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองสำคัญ สัญญาจะไม่เป็นสัญญา สัญญาปากเปล่าเนี่ย พูดลมก็ได้ลม เข้าใจไหม หรือแม้แต่ เอกสารหลักฐานสัญญาก็จะไม่เป็นไปตามนั้น มีสิทธิ์พลิกแพลง มีสิทธิ์ผิดพลาด มีสิทธิ์คลาดเคลื่อนกันได้ นะครับ ฉะนั้นต้องระมัดระวัง ฉะนั้นช่วงนี้ คือถ้าจะแนะนำแบบ ตัดไฟแต่ต้นลม ก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งสัญญากับใคร อย่าตกปากรับคำใคร นะ ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ ก็น่าจะทำได้ ก็น่าจะไม่มีปัญหา นะ อย่ารับหน้างาน อย่ารับหน้าเสือเข้ามาหาตัว เพราะสิ่งที่เข้ามามันจะวุ่นวายยุ่งยาก และจะทำให้ท่านเนี่ยจัดการไม่ได้ และการที่คำพูดของท่านเนี่ยออกปากตกปากรับคำไปแล้ว มันจะเสียเครดิต เสียชื่อเสียง นะ ง่ายๆเลย ใครมายืมเงินอะไรอย่างเงี้ย เราเอ้ย เออ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวช่วยเหลือ เท่าไหร่ล่ะ นะ เฮ้ย สักห้าพัน อ่า โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวช่วยกันนะ เออ คืนเมื่อไหร่ล่ะ เอ้ย เดี๋ยว สามสี่วันคืน อ่า พอมาถึง <laughs> เฮ้ย ห้าพันไม่พออ่ะ สักสองหมื่นได้ไหม โอ้โห ปาดเหงื่อกันเลยนะ แล้ว โอ้ สัก สักเดือนหนึ่งแล้วกันค่อยคืนเนี่ย มันจะมีลักษณะแบบนี้ ถึง ถึงแม้ว่าตัวท่านจะเป็นฝ่ายหยิบยืมเงินใครก็ตาม ก็ ก็จะเจอเรื่องราวแบบนี้ คือดาวพุธพัก มันเรื่องความเขาเรียกว่าสัญญิงสัญญาอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันจะไว้ใจกันไม่ได้เลย ฉะนั้นวิธีการผมแนะนำทุกลัคนาราศี ช่วงนี้ต้องนิ่งๆครับ ตัวใครตัวมัน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อยู่ในฐานที่มั่นของตัวเอง ขอความช่วยเหลือใคร หรือเราจะไปช่วยเหลือใคร ก็มีเกณฑ์การติดขัด คับข้อง สัญญาไม่เป็นสัญญา ต่อให้เป็นเอกสาร ต่อให้มีหลักฐาน ทางธุรกรรมทางกฎหมาย ก็ไว้ใจไม่ได้ครับ นะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาติดขัด อาจจะไม่ถึงขั้นถูกโกง ถูกหลอก แต่มันก็จะยุ่งยากที่จะต้องแก้ไข นะ แล้วมันก็จะมีเรื่องปัญหาได้เปรียบเสียเปรียบกันวุ่นวายนะครับ ฉะนั้น เดือนนี้เรื่องเอกสารสัญญาคำพูดเจรจาต่อรอง นะ ถ้ายิ่งมันเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือเรื่องใหญ่ๆในชีวิต นิ่งๆไว้ก่อน นะครับ รวมทั้งท่านที่เป็น กำลังจะทำเอกสาร รูปเล่ม สิ่งใดๆก็ตาม นะครับ นักเรียนนักศึกษาทำวิทยานิพนธ์สารานิพนธ์ทีสีสงานวิจัย ผู้ที่กำลังจะสมัครงาน ตรวจตราเอกสารส่วนตัวข้อมูลเรซูเม่ portfolio นักศึกษากำลังจะ สอบสัมภาษณ์เนี่ยคำพูดคำจานะการพูดการสัมภาษณ์หรืออะไรก็ตามสัมภาษณ์รับสมัครงาน อ่าท่านต้องเตรียมตัวให้พร้อมมีสติ หนักแน่น มันมีโอกาสครับพูดผิดพลาดอาจจะคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่คนฟังเขาไม่คิดอย่างนั้น ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ สิ่งเหล่านี้จะเกิดหรือไม่เกิด อยู่ที่ว่าเราควบคุมได้แค่ไหน นะไม่ใช่ว่าโหเจ๊งแน่พูดออกไปเจ๊งแน่ไม่ใช่ อยู่ที่ว่าเราควบคุมได้แค่ไหน เนาะทางที่ดีก็พูดให้น้อยนะไม่ใช่พูดน้อยแล้วต่อยให้หนักนะ <laughs> พูดให้น้อยนะมีอะไรรับทราบข้อมูลแล้วค่อยศึกษาให้ดีบางทีข้อมูลที่เราได้รับมาก็อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริง ฉะนั้นการตัดสินใจหรือตอบปากตกลงไปเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้อยู่ในพื้นฐานที่เป็นข้อมูลที่เท็จจริงนะครับ รวมทั้งเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างใครกำลังทำเอกสารตอนนี้ตรวจดูรูปเล่มให้เรียบร้อย เอกสารส่งการประเมิน ขึ้นเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนส่ง portfolio ให้เจ้านายพิจารณาว่าเฮ้ยฉันทำงานมาขนาดนี้คุณงามความดีทั้งขนาดนี้สมควรที่จะได้เป็น เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนนะทำอย่างดีเลย ไปพิมพ์ชื่อเจ้านายผิดเงี้ย <laughs> เออมันมันจะมีเรื่องราวแบบนี้เข้าใจไหมผมเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆนะไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดกับเรื่องนั้นนะแต่มันจะมีแนวแนวแบบนี้แหละที่เราจะต้องคอยแก้ไขและตรวจตราเช็คให้เรียบร้อย โทรศัพท์โทรศัพท์นะมือถือ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่โทรศัพท์ธรรมดามันมีข้อมูลทั้งแอปธนาคารมันมีข้อมูลส่วนตัวมันมีข้อมูลทั้งเครดิตบัตรเครดิตอะไรทั้งหลายอยู่ในโทรศัพท์หมด ลองคิดดูโทรศัพท์หายขึ้นมาทำไงโทรศัพท์พังขึ้นมาทำยังไง โอเคอาจจะสามารถแค่เรียกว่าโหลดแอปใหม่ Verify ใหม่ยืนยันตัวตนหรืออะไรก็ตามแต่มันก็จะเกิดความยุ่งยากและถ้าเกิดเงเงเงินเงินทำไม่เป็น อย่างเงี้ย เงินในบัญชีเนี่ยมันอยู่ในโทรศัพท์ด้วยนะเข้าใจไหมฉะนั้นมันต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับอ่าพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดกับทุกคนแต่เราก็ต้องระมัดระวังไว้ นะครับว่าเฮ้ยถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเราจะทำไงโทรศัพท์หายไปจะทำยังไงโทรศัพท์พังตกน้ำสูญหายเสียหายตกแตก อ่ะแล้วเราซื้อเครื่องใหม่แล้วเราจะ โหลดแอป เราต้องยืนยันตัวตนยังไงอีเมลต้องโอ้โหทำบัญชีใหม่อะไรวุ่นวายไปหมด ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดี ทางที่ดีคือเตรียมพร้อมเห็นไหม รหัสในการเข้าแอปต่างๆรหัสโทรศัพท์รหัสอะไรต่างๆนานาก็ต้อง เขาเรียกว่าจดแยกออกมาเพื่อให้เตรียมพร้อมถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเราจะได้สามารถโยกย้ายข้อมูล นะจะได้ไม่ต้องไปแบบโอ้โหอายัดบัตรอายัดบัญชีอะไรให้ไม่วุ่นวายเพราะเดี๋ยวเจอแก๊งดูดเงินเข้าไปอีกนะจังหวะแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยอ่ะพูดมายังไม่มีเรื่องดีเลย <laughs> ชาวลัคนาราศีมีน มันอาจจะไม่ได้เกิดก็ได้นะแต่ต้องระมัดระวังไว้เผื่อไว้เฉยๆนะครับซึ่งไม่ใช่แค่ลัคนาราศีมีนครับทุกราศี มีสิทธิ์เจอเหตุการณ์แบบนี้เนื่องด้วยดาวพุธเขาพักองศาและไม่ได้พักธรรมดาพักถอยหลังข้ามราศี เวลาดาวพักเนี่ยถ้าพักอยู่ในราศีเดิมเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าพักข้ามราศีแสดงว่าเหตุการณ์มันจะมีพลิกผันเปลี่ยนแปลงครับ แต่สำหรับชาวลัคนาราศีมีนก็ยังถือว่าโอเคเพราะดาวพุธเป็นดาวดีทั้งสองเรือนนะดาวเกี่ยวกับหลักทรัพย์ดาวเกี่ยวกับ คู่ครองนะก็ถือว่าดีครับนะคู่ครองก็จะเข้ามาเอาอกเอาใจดีไม่มีปัญหาอะไรแล้วมันก็แค่สี่วันเดี๋ยววันที่หกพฤษภาดาวพุธก็ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินสบายอกสบายใจขึ้นนะครับอ่ะถือว่าโอเคไปอยู่รวมกับดาวพฤหัสดาวประจำตัวของท่าน ถัดมาคือดาวพระศุกร์ครับดาวพระศุกร์คือดาวชื่อเสียงสังคมดาวศุกร์โคจรเข้าราศีมิถุนชื่อเสียงไปอยู่ในเรือนพันธุอ่า นี่แหละการสร้างเนื้อสร้างตัวหลักฐานต่างๆนานาถือว่าดีดาวศุกร์นั้นโคจรเข้าสู่ภพที่สี่ของดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนเป็นราศีประเภทอัมพุราศีราศีสัตว์น้ำ ปูปลามังกร มีนคือปลานะอัมพุพลจุ่งแจ้งสี่สถานจันทร์พุธศุกร์ไพศาลส่งสร้อยอีกพฤหัสพิพัฒน์การเพิ่มพูนผลนา ดวงชะตาใดได้ดั่งพร้อมยศนั้นถึงพระยาเออเป็นไงดูดีเลยครับดาวศุกร์โคจรเข้ามาได้ตำแหน่งอัมพุจตุรเกณฑ์ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับดาวศุกร์เนี่ยมาช่วยดีเลยล่ะใช้ได้เลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ดาวเจ้าเรือนมรณะมาอยู่ในเรือนพันธุแถมยังได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์จตุรเกณฑ์แบบนี้ มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ได้รับมรดก อ่า ถือว่าดีนะ อาจจะไม่ถึงขั้นมรดกแบบโอ้โหร้อยล้านพันล้านที่ดินอะไรต่างๆนานา อาจจะได้เงินชดเชย ตกเบิก เงินประกัน insurance assurance ต่างๆ นะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ได้มา เขาเรียกว่ามรณะพันธุนะครับ แล้วมันได้ตำแหน่งดี เขาเรียกว่าตำแหน่งองค์เกณฑ์ องค์คือที่หนึ่ง เกณฑ์คือเกณฑ์ที่ดีนะครับ เกณฑ์ดีที่หนึ่ง อัมพุจตุรเกณฑ์ ดวงนี้สวยงามมากสำหรับดาวศุกร์เห็นไหม ถัดมาคือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารนั้นคือดาวการเงินของท่าน ดาวอังคารโคจรไปอยู่ในเรือนปุตตะภพที่ห้า ดาวอังคารถ้าอยู่ในราศีกรกฎนั้น เขาว่าได้ตำแหน่งนิจ ที่แปลว่าต่ำต้อย ตรงข้ามกับอุด อุดคือสูงส่ง นิจคือต่ำต้อย อ่า แต่อันนั้นมันโหราศาสตร์พื้นฐาน ในโหราศาสตร์ชั้นสูง อังคารอยู่ในราศีกรกฎ ราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำ แกนทวาร เมษแม่ธาตุไฟ กรกฎแม่ธาตุน้ำ ตุลแม่ธาตุดิน มังกรแม่ธาตุ เอ้ย ตุลแม่ธาตุลม มังกรแม่ธาตุดิน แหมโม้มากไปหน่อยนะ พูดผิดพูดถูกขออภัยนะ อังคารอยู่ในแม่ธาตุน้ำ ฉะนั้นดาวที่โคจรเข้าสู่แม่ธาตุเนี่ย เป็นดาวที่มีกำลัง ฉะนั้น ดาวอังคาร ตำแหน่งนี้เขาเรียกว่ามหัทธกรรมโกลาฤกษ์ มหัตถะแปลว่าผู้มีทรัพย์ ผู้มีเงิน เศรษฐี กรรมคือการกระทำ โกลาฤกษ์ โกลาหล วุ่นวาย แปลเป็นไทยอะยาก <laughs> นะ แปลเป็นไทยอะละยากมากๆ มหัทธกรรมโกลาฤกษ์ก็แปลว่า ความวุ่นวายของคนรวย เออ เนี่ยดาวตำแหน่งเนี้ยถ้าแปลเป็นไทยมันจะยากนะ นะ มหัทธกรรมโกลาฤกษ์ เวลาเราเข้าใจความหมายแล้วก็เข้าใจในภาษาสันสกฤตของเขาเลยอะนะ มหัตถะผู้มีทรัพย์ กรรม นะ การกระทำ โกลาฤกษ์ วุ่นวาย ช่วงจังหวะของการวุ่นวาย แต่วุ่นวายแล้วเป็นไง รวย เออ วุ่นวายแล้วได้ตังค์ แถมดาวอังคารยังเป็นดาวการเงินของท่าน ถูกไหม ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัส โคจรอยู่ในเรือนการเงิน มีตำแหน่งเป็นราชาโชคโฉลกเฉลา ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินได้ตำแหน่งมหัทธกรรมโกลาฤกษ์ ฤกษ์ของความวุ่นวายของผู้มีเงินผู้มีทรัพย์ เอาเป็นว่า สิ่งต่างๆที่พูดมามันจะสอดคล้อง ผมจะร้อยเรียงให้ฟัง ดวงท่านมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์รับมรดก ได้รับเงินชดเชยเงินประกันต่างๆ แต่การที่ได้มา มันได้มาแล้ว เราก็จัดการไม่ถูกจัดการไม่เป็น พอจัดการไม่เป็นเป็นไงต้องหาที่ปรึกษาต้องโทรไปถามคนนั้นต้องโทรไปถามหน่วยงานนี้ต้องโทรไปถาม อะไรต่างๆนานา นะเออวิธีการรับเงินชดเชยจะเป็นยังไงต้องใช้บัตรประชาชนต้องใช้เลขผู้เสียภาษีอะไรแล้วต้องเสียภาษีไหมยังไงอย่างเงี้ยมันจะวุ่นวายไงเข้าใจไหมแต่วุ่นวายแล้วเป็นไงสุดท้ายมันก็ได้ตังค์ เพราะอังคารเป็นดาวการเงินของท่าน แล้วดาวประจำตัวท่านก็อยู่ในเรือนการเงินช่วงนี้เป็นชาวที่ลัคนาราศีมีนน่ะมีโอกาสหาเงินได้เยอะ มีจังหวะดีโดยเฉพาะช่วงนี้ดาวอังคารมันอยู่ตรงนี้เป็นช่วงจังหวะหาเงินได้ดีที่สุด วุ่นวายที่สุดเหนื่อยที่สุดแต่ก็ได้เงินเยอะที่สุดเอาไม่เอา หรือหรือว่าอยากจะอยู่เฉยๆนิ่งๆนะเออยอมหน่อยแล้วยอมหน่อยวุ่นวายหน่อยแต่ได้ทรัพย์ได้มรดกได้เงินได้ทอง เราก็ต้องบางทีเรื่องมันเยอะ มันก็ต้องปรึกษาใครผู้รู้กฎหมายหรือเจ้าหน้าที่ หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจะได้อะไรต่างๆนานา กรมที่ดินนะจะโอนยังไงจะอะไรยังไงเนี่ยแหละมันวุ่นวายแบบคนรวยอ่ะ <laughs> ชาวลัคนาราศีมีนนะยินดีด้วยนะตำแหน่งนี้ดีครับตำแหน่งที่ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่อง ดาวอาทิตย์ครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ มาอยู่ในเรือนสหัชชะเห็นไหม เนี่ยช่วงนี้เพื่อนฝูงสังคม ดาวอริมาอยู่ เนี่ยมันก็ติดขัดงั้นการขอความช่วยเหลือจากใครมันก็ยากท่านก็ต้องเหนื่อยด้วยตัวเองเพราะเงินที่จะได้ท่านก็ได้เองเนี่ยมันสอดคล้องบวกกับดาวพุธเป็นไงพักเนี่ยโทรไปเฮ้ยช่วยหน่อยเออได้ได้ได้ถึงเวลานัดไม่มาเนี่ยดาวพุธพักสัญญามักไม่เป็นสัญญาก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็สอดคล้องดีครับนะแต่สุดท้ายไม่ต้องตกใจ เพราะดาวอาทิตย์นั้นไปอยู่บ้านดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นไงก็องค์เกณฑ์นะ <laughs> ชัดเจน ถัดมาครับดาวพระเกตเข้าเรือนอริ เออ ช่วงนี้ก็นะความวุ่นวายมันแก้ไขได้ด้วยอะไร ก็ทำสมาธิ มีสติอยู่กับตัว นะครับถ้าอยากสบายใจก็สวดมนต์ไหว้พระทำบุญสุนทานทำจิตใจให้ว่างผ่องแผ้วผ่องใส สิ่งต่างๆก็จะดีครับไม่ได้ตกอกตกใจไปนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะ คือสรุปเลยนะเข้าสู่สรุปแล้ว วุ่นวาย แต่เป็นการวุ่นวายที่จะได้เงินมา คำพูดการเจรจาการต่อรองคำมั่นสัญญาขอให้รอบคอบอย่างมาก ใครให้โอนเงินใครขอเงิน ชั่งใจไว้ก่อนเยอะๆ <laughs> นะชั่งใจไว้ก่อนเยอะๆนะผัดวันประกันพรุ่งไป นะบอกให้เดี๋ยวก่อนเออเดี๋ยวขอข้อมูลก่อนและเดี๋ยวข้อมูลต่างๆมันจะมันจะขยับเข้ามาเองให้เราได้พิจารณาว่า เออควรจะ เสียเงินไหมเสียเงินตรงนั้นไหม เนี่ยบางทีอ่ะ การที่เราดวงชะตาเรากำลังจะได้เงินหรือว่าได้เรื่องหลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆอ่ะ มันจะเกิดความอะไร เอาตรงๆนะความโลภ นี้ความโลภเมื่อเราโลภปุ๊บไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเข้ามา เอออยากได้ใช่ไหมโอน ค่าช่วยเหลือนั่นนี่อะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ย ปฏิเสธไว้ก่อนเลย อย่าไปเสี่ยง สิ่งที่เราจะได้มันต้องได้ครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าเฮ้ยโอ้โหเงินตั้งหลายล้านเฮ้ยยอมเสียหลักหมื่นหลักแสน เพื่อให้การดำเนินงานมันสะดวกมันไม่สะดวกหรอกเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะต้องวุ่นวายและมันได้กับตัวเอง งั้นฉะนั้นอย่าไปพึ่งพาใครช่วงนี้พึ่งพาใครไม่ได้แล้วก็อย่าให้ใครพึ่งพาด้วยนะครับลัคนาราศีมีนแล้วท่านจะสามารถผ่านเหตุการณ์เรื่องราวความวุ่นวายของเดือนนี้ไปได้อย่างสวยงาม นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะเรื่องทรัพย์สินเรื่องมรดกเรื่องเงินทองเรื่องอะไรต่างๆนานาที่มีเกณฑ์ดีขอให้มันเกิดขึ้นจริงนะ แต่ไอ้เรื่องความวุ่นวายเนี่ยมันต้องมาด้วยก็ขอให้จัดการให้เรียบร้อยให้ได้แล้วกันนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับก่อนจากไปฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ใส่กระดิ่งให้ด้วย ถูกใจคำทำนายนะได้ได้มรดกได้มรดกมาก็กด Super Thanks เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้นะครับ <laughs> นะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนครับเฮงเฮงปังปังรวยรวยครับเดือนพฤษภาคมครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ